สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม diamond phachara นะครับในดูหนังโหดนะวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำหนังเรื่อง Saw X หรือว่า Saw ภาคใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับซึ่งเข้าโรงวันนี้เลยวันที่ 28 กันยายนนะครับพอดีว่าไดมอนด์เนี่ยได้ไปดูรอบสื่อมานะก็เลยได้มาแนะนำให้กับเพื่อนๆดูว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่าดูหรือเปล่าหรือควรที่ไปดูไหมนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับไดมอนด์ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ อ่ะโอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า Saw X ภาคนี้นะครับจะเป็น Saw ภาคที่ไม่ใช่เป็นภาคต่อล่าสุดนะพูดง่ายๆคือเป็น Saw ที่อยู่ตรงกลางระหว่าง Saw 1 และ Saw 2 นะครับเป็น part ที่ว่ากันด้วยเรื่องราวของ john cramer หรือว่าตัวฆาตกรที่เป็นตัว jigsaw นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะ spoil นิดๆแล้วกันแต่มันก็เป็นหนึ่งในเนื้อเรื่องย่อเนาะมันก็ไม่น่าจะ spoil มากสักเท่าไหร่ตัว john cramer เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งซึ่งเป็นมะเร็งระยะที่มันรักษาไม่ได้แล้วแหละหมอก็เหมือนกับบอกว่าเฮ้ยถอดใจเหอะเพราะว่าคุณอยู่ได้อีกแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นนะครับและปรากฏว่าจอห์นเนี่ยก็ไปเข้าร่วมกับกลุ่มบำบัดคนที่เป็นมะเร็งระยะแบบรักษาไม่ได้หรือคนที่เป็นระยะต้นอะไรประมาณนั้นนะครับและเขาเนี่ยก็ได้ไปเจอกับเพื่อนคนหนึ่งนะซึ่งเพื่อนคนนั้นเนี่ยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งเป็นระยะที่หนักกว่าจอห์นอีกแล้วปรากฏว่าอยู่มาวันนึงเนี่ยหลังจากผ่านพ้นวันนั้นไปแล้ววันที่ทุกคนมานั่งบำบัดมานั่งคุยมานั่งระบายถึงการที่ตัวเองเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งนะครับปรากฏว่าเขาไปเจอกับเพื่อนคนนี้เนี่ยและเพื่อนคนนี้นะครับจากแต่เดิมที่ดูป่วยเหมือนใกล้จะตายนะอยู่ดีเขาก็ดูเหมือนกับว่าแข็งแรงดูไม่ได้เป็นอะไรเลยดูหายดีซะด้วยซ้ำเพื่อนคนนั้นเขาเลยเดินเข้ามาหาจอนนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันแล้วปรากฏว่าเพื่อนคนนั้นนะครับก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยไปรักษากับหมอคนหนึ่งซึ่งเป็นวิธีการที่พิเศษมากๆเลยอยากจะให้จอนเนี่ยไปรักษานะเพราะว่าเขาเองเนี่ยหายจากมะเร็งแบบเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียวพูดง่ายๆคือรักษามะเร็งหายไปเลยนะครับจอห์นเนี่ยด้วยความที่ว่าตัวเองกำลังจะหมดหวังนะครับก็เลยไปติดต่อหาหมอคนนั้นนะครับหมอคนที่รักษาเพื่อนของเขาจนหายได้มีการเดินทางไปจนไปรักษากับหมอคนนั้นนะครับซึ่งหมอคนนั้นนะครับก็จัดการผ่าตัดอะไรให้จอห์นจนเสร็จเรียบร้อยเลยจอห์นเนี่ยก็มาพักฟื้นนะครับแล้วเขาก็เข้าใจว่าเขาเนี่ยกำลังจะหายดีและก็หายจากการเป็นมะเร็งแล้วจึงรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรอดพ้นจากความตายแล้วและจะกลับมาทำงานที่ตัวเองทำอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็คืองานจับคนมาฆ่านั่นเองนะครับแต่อยู่ดีเนี่ยเขากลับมาค้นพบว่าจริงๆแล้วไอการผ่าตัดมะเร็งของเขาเนี่ยมันเป็นการ set up ขึ้นมาหรือเป็นการหลอกนั่นเองนะครับซึ่งหมอคนนั้นเนี่ยทำงานกันเป็นทีมแบบแก๊งมิจฉาชีพนะครับหลอกผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและก็เอาเงินไปใช้นะครับจนร่ำรวยเลยทีเดียวซึ่ง john cramer คนนี้เองก็ตกเป็นเหยื่อในการโดนหลอกเขานะครับจึงต้องหาทางจับไอ้แก๊งหมอมิจฉาชีพนี้เนี่ยมาลงโทษด้วยวิธีการของเขา เพื่อนๆฟังถึงตรงนี้เนี่ยน่าสนใจใช่ไหมล่ะเพราะว่าใครจะไปคิดว่า john cramer หรือฆาตกรชื่อดังอย่าง jigsaw ที่พวกเรารู้จักความโหดของเขาเนี่ยจะโดนหลอกซะเองนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นพล็อตเรื่องที่น่าสนใจมากๆและมันมีการดำเนินเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกได้ว่าซึมซับถึงสิ่งที่ จอห์นเนี่ยเจ็บปวดซึมซับถึงสิ่งที่ john cramer ฆาตกร jigsaw คนนี้เนี่ยกำลังหวาดกลัวเราเนี่ยไม่เคยเห็นเขาหวาดกลัวมาก่อนเลยถูกไหมครับในวันนี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่า john cramer ผู้เกรียงไกรคนนี้เนี่ยเขาหวาดกลัวความหวาดกลัวตายเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับและความสิ้นหวังของ john cramer เนี่ยเราจะได้พบในภาคนี้นะครับและเดมอนบอกเลยนะครับว่ากับดักหลายๆอันในภาคนี้เนี่ยคือดูแล้วแบบโอ้โหแทบจะปิดตาเลยคือมันโหดแบบโหดมากๆเลยรวมถึงมันก็มีไอตัว signature ใช่ไหมที่เป็นรูปอันเนี้ยไอเครื่องทรมานที่เป็นตัวเนี้ย ก็น่ากลัวไม่แพ้กันนะครับแต่มันมีอีกอันนึงที่น่ากลัวที่สุดเลยเดี๋ยวเพื่อนๆจะต้องไปตามไปดูนะครับว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนแต่น้ำมันเนี่ยรับรองเลยว่า saw ภาคนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งมิติที่พวกเราไม่เคยเห็น saw ที่แบบจับคนมาฆ่าโดยไม่มีเหตุผลหรืออะไรแบบนั้นเนี่ยซึ่งเราก็จะได้รับรู้ถึงเหตุผลและความรู้สึกที่จอห์นเนี่ยเผชิญอยู่อย่างที่น้ำมันเล่าไปเมื่อกี้นะครับโดยที่ในหลังๆของเรื่องเนี่ยเราจะได้รู้ถึงความเลวร้ายของไอ้หมอคนนี้เลยนะว่าจิตใจมันเนี่ยทำด้วยอะไรวะเนี่ยแต่ละอย่างที่ทำนะครับคือทำมันลงไปแล้วพวกเราก็รู้สึกว่ามึงเนี่ยสมควรตายแล้วมึงสมควรโดนจับมาทำแบบนี้แล้วถ้าเพื่อนๆไปดูเนี่ยจะต้องรู้สึกคิดเหมือนกันแน่ๆเพราะว่าน้ำมันดูเองเนี่ยยังรู้สึกว่าเอ๊ะ อยากให้โดนมากกว่านี้ซะด้วยซ้ำนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็เอาเป็นว่าไปดูบทสรุปกันใน saw ภาคนี้ก็ได้เลยนะครับสำหรับ Saw X ซึ่งเข้าโรงวันที่ 28 กันยายนนี้หรือว่าเข้าโรงวันนี้เลยเพื่อนๆตามไปดูกันเลยนะครับวันนี้นะครับดูหนังโหดเนี่ยจะเป็นการแนะนำหนังโหดสั้นๆให้กับทุกคนนะครับเป็นสไตล์แบบของไดมอนด์นะก็คือมาเล่าเหมือนกับเล่าให้กับเพื่อนฟังอย่างนี้แหละมีความคิดเห็นอะไรก็มาแนะนำพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนี้แบบสุภาพนะครับส่วนใครที่ไปดูมาแล้วก็มาร่วมพูดคุยด้านล่างนี้ด้วยอย่า spoil เยอะแล้วกันเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูนะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนจะลาคลิปนี้กันไปนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับไดมอนด์ด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยกด subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่ไดมอนด์ลงคลิปใหม่แบบนี้นะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในดูหนังโหดเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันได้เลยหรือถ้าใครมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนะครับส่งหนังมาให้ด้านล่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวได้ไปตามเก็บดูกันนะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ